ถึงแล้วซอยเอกมัยยี่สิบเอ็ดเข้าซอยเอกมัยยี่สิบเอ็ดเลยที่นี่ด้านหน้าด้านหน้าดูเอา โหยวันธรรมดารถในซอยน่าจะติดเยอะอยู่อ่ะซอยเล็กๆไงคุยกับคนในร้านโทรมาถามวันเสาร์ว่าคนจะน้อยหน่อยไม่เยอะร้านอยู่ไหนนะนี่ถึงแล้วเหรอ โอ้ โอ้จริงๆเดินมาก็ได้ในเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า นี่จะบอกว่าเจ๊จะพามากินอาหารริมคลองอาหารตามสั่งที่จอดรถอ่ะก็คือให้เลยร้านมาหน่อยนี่ก็จะเห็นโรงเรียนแจ่มจันทร์นั่นแหละก็เข้ามาจอดแล้วก็นี่ร้านนี้นะมีมีคน คอมเมนต์แนะนำมาใต้คลิปว่าเป็นร้านดีนี่เลยดีอร่อยแค่ไหนนะเดี๋ยวเราตามไปกินกันเดี๋ยวจะไปดู เห็นคนเยอะเมื่อกี้ขับรถผ่านตอนมาจอดรถไงคนเต็มเลยอ่ะนี่เจ๊ต่ายมานะตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วด้วย ร้านนะเปิดแปดโมงครึ่งปิดสี่โมงวันอาทิตย์หยุดก็คือเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ร้านหน่องริมคลองอยู่ซอยเอกมัยยี่สิบเอ็ด ถ้าใครมานะเนี่ยก็เข้ามาในซอยก็ไม่ไกลมากก็เลี้ยวเข้ามาหน่อยหนึ่งเออโอ้ยดูคนรออยู่ฝั่งนู้นไม่รู้กี่ชั่วโมงถึงจะได้นี่ดูเลยริมคลองจริงด้วยคลองเล็กๆนี่ทำครัวตรงนี้เลย โอ้ยมีที่นั่งน้อยไงที่นั่งไม่เยอะเท่าไหร่
ไปหาที่ร่มๆหน่อยก็ได้พี่ตรงนั้นร่มๆหน่อยตรงนี้แดดร้อนนะ
ค่ะ <laughs> จอดตรงนี้ร้อนเหลือเกินนู่นนู่นนู่นคนรอฝั่งนู้นไม่มีที่รองอะโต๊ะที่นั่งอะมีน้อย ดูดูดูใครเอารถมานะหาที่จอดลำบากหน่อยเพราะเจ๊ต่ายไม่รู้ว่าวันธรรมดาตรงที่จอดรถเมื่อกี้ที่เจ๊อะจอดอะคนจะเยอะรถจะมีที่จอดหรือเปล่าเพราะว่ามีจอดได้อยู่ประมาณน่าจะ สี่คันห้าคันได้แค่นั้นแหละเออ อ้าวลืมดูนี่นี่ให้ดูเมนูก่อน อาหารนะที่ขึ้นชื่อนะก็จะเป็นไข่ข้นไข่ข้นปูอะไรอย่างเงี้ยเจ๊อยากกินปู ให้เจ๊ให้เจ๊ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเจ๊ค่อยบรรยาย ไข่ข้นปูสามร้อยสี่สิบ เขาเรียก signature ถาม
ปูผัดพริกโอเคปูขี้เมา
ที่จอดรถตรงร้านอาหารญี่ปุ่นป่ะครับ
จอดตรง
ตรงที่กำลัง renovate เก้าสองสองสามป่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับหกสิบ
อ๋อ เออเสียค่าจอดหกสิบบาท
ใช่ผมบอกแล้วใช่ไหมที่โทรมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ ไม่มีที่นั่งเลยคนเยอะร้านเยอะมากเลยอีสี่คิวอีสี่คิว ได้คิวแล้วเข้ามานั่งข้างในกัน ค่ะ
อ่ะพี่หน่องอันนี้ก็จ่ายไว้ก่อนหกร้อยสี่สิบป้าเก็บเขียนให้ด้วยเขียนให้ด้วย หกร้อยสี่สิบพี่ป้าตอนนี้สี่ร้อยครับ เอาสี่ร้อย อ่าทอนสี่เอ๊ะ ครับผมอ่ะพี่ครับขอบมากครับ
มาเร็ว อุ้ย ได้แล้วจานนี้นะนี่นี่นี่ให้ดูจะเห็นหน้าตาไหมปลาราดพริก นี่เจ๊ต่ายสั่งธรรมดาเป็นไข่ข้นไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่าเจ๊ต่ายสั่งปูผัดขี้เมาแล้ว รอคิวเมื่อกี้มาเกือบบ่ายโมง ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เกือบบ่ายสอง นี่ปูผัดขี้เมาจานสี่ร้อยสี่สิบ ไปดูหน้าตาน่ากินไหม ไปกินเผื่อไว้ไม่มีที่วาง <laughs> วางไงล่ะเนี่ย จานใหญ่ไง ยังไม่ลงตัวเดี๋ยวจ่ายให้ลงตัวก่อน ร้านหน่องริมคลองนะเปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งวันจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หยุดร้านนี้คนต่างชาติเยอะอยู่มีเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยได้ยินเสียงพูดภาษาอังกฤษ <laughs> ชิมเป็นอย่างๆไม่กินข้าวกินกับข้าวก่อน ไม่รอแล้วไม่รอให้ครบแล้ว <laughs> กินก่อนแล้วกัน ปลาเนื้อเน้นๆชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวนับก่อนว่ามีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นสองร้อยบาทปลาราดพริก อืม อืม จะมีหอมเจียวด้วย นี่ดูเนื้อปลาเน้นๆ กิน อืม ปลาราดพริกอะเนื้อปลาจะแน่นๆมากๆเลยส่วนน้ำราดนะก็เหมือนน้ำจิ้มแม่ประนอมอย่างนั้นแหละแต่ว่าปลาอร่อย เดี๋ยวเจ๊ต่ายจะกินปูผัดขี้เมาปูผัดขี้เมานะก็จะมีใส่เม็ดพริกไทยเดี๋ยวเจ๊ต่ายพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> เจ๊ต่ายชอบพูดผิดๆถูกๆเวลาหิวแล้วมันจะลนนี่แต่เนื้อปูนะจะเป็นเนื้อปูกรรเชียงแล้วก็จะมีใส่ถั่วฝักยาวใส่ใบตะไคร้ใส่มะเขือใส่เม็ดพริกไทยกินเลยไม่สาธยายมาก <laughs> หิวตั้งแต่ตอนขับรถมาแล้ว ดูเนื้อปู หืม หืมดู จานนี้นะสี่ร้อยสี่สิบบาทราคาแพงที่สุดในร้านแล้วราคาปกติก็มีก็จะมีแบบหมูไก่อะไรเงี้ยแปดสิบบาท แต่คนส่วนมากที่มาที่นี่นะชอบสั่งไข่ข้นปูกันเจ๊แต่ไม่ได้สั่ง เดี๋ยวเกินงบ <laughs> อยู่ในซอยเอกมัยยี่สิบเอ็ดเข้ามานิดเดียวเองแต่ว่าอากาศจะร้อนๆหน่อยนะ กินปูเต็มๆเลยอะ เนื้อปูอ่ะกินแล้วอ่ะรู้สึกเนื้อแน่น เนื้อกรรเชียงปูอ่ะเขาใช้เนื้อกรรเชียงปูมาทำ นี่ไข่ข้นปกตินะไข่ข้นต้องไข่ข้นปูเจ๊ไต่สั่งไข่ข้นปกติมาไม่ได้ใส่อะไรเลย ได้ยินเสียงเปล่าเสียงตรงข้างๆไม่ใช่เสียงคนไทย เออ ส่วนใหญ่คนต่างชาติมากินเยอะมีนักท่องเที่ยวคนต่างชาติเยอะอยู่ อืม อืมเอ้ยไม่ใช่ ตัวไหนกุ้งกระเทียมเนี่ย เจ๊ต่ายสั่งปลาหมึกผัดไข่เค็ม นี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> หาที่ลงไม่ได้ ปลาหมึกผัดไข่เค็มปลาหมึกผัดไข่เค็มจานนี้ราคาเท่าไหร่จะไม่ได้อ่ะสองร้อยมั้งเออปลาหมึกผัดไข่เค็ม ไว้ตรงนี้นะไม่มีที่จะวางแล้ว น่ากินอ่ะปลาหมึกชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ ไอในจานไว้ก่อนเอาอันใหม่ก่อนนี่ ก็จะมีเนื้อไข่ด้วย ปลาหมึกชิ้นใหญ่หนามากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู ชิ้นหนาหนา ร้อน เดี๋ยวก่อนขออภัย นี่กินไม่ได้ร้อนเดี๋ยว ก็คือมื้อนี้เจ๊ก็เท่าไหร่อะคำนวณเอา สี่ร้อยสี่สิบ สองร้อย บาท สองร้อย บาท แปดสิบ บาท ถ้าใครจะมาร้านหน่องริมคลองนะเดี๋ยวเจ๊ต่ายจะลงแผนที่ไว้ใต้คลิป อย่าลืมวันอาทิตย์ปิดนะอย่ามาเดี๋ยวมาเกอร์ มื้อนี้เจ๊ต่ายกิน เก้าร้อยแปดสิบ บาท คือร้านคนเยอะก็เลยแบบไม่อยากจะนั่งกินนานจริงๆก็เลยเอากลับบ้านไปกินต่อที่บ้านแล้วกันนะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ